ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มจ้ะทุกคนยังมีคนตกปลามาคาเรนอยู่เลย เพิ่นนั่งตกปลาอยู่สะพานจ้ะทุกคนเห็นบ่อาจสิบ่ชัดปานใดเนาะจ้ะบรรยากาศ4 ทุ่มเนาะสาวอำเภอเพ็ญเพิ่งเลิกงานจ้ะเพิ่งเลิกงานจากร้านอาหารบ่ได้ไปปลูกผักแล้ว ชมบรรยากาศนี่เมืองอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะเนาะจ้ะทุกคนก็เป็นโรงแรมเอ้า
Den er så stor.
วู้เลยไง
<laughs> Ja, det lurer jeg på.
เอาเบิ่งดูอันบัดนี้พากันล้มห่วงยางแล้วบัดนี้ บรรยากาศ 4 ทุ่มจ้ะพระอาทิตย์แล้วก็เริ่มเย็นเย็นเย็นแหน่คนตกปลาหลายอยู่เดะจ้ะหว่าง3 ทุ่มน่ะแต่ว่าสาวอำเภอเพ็ญบ่ได้ถ่ายเพราะคนหลายเกินไปอันนี้ก็เป็นสถานีรถเมล์โอ้รถไฟสถานีใหญ่นะจ๊ะบรรยากาศ4 ทุ่มพู้นร้านอาหารของสาวอำเภอเพ็ญก็อยู่ประมาณพู้นน่ะจ้ะสีแดงๆพู้นล่ะจ้ะมานั่งท่าลูกชายเล่นนี่ก็เป็นโรงแรมจ้ะนี่นี่โรงแรมมันก็เป็นไลเฮดตึกแถวเล่นจ้ะโอ้คนตึกปลาเมื่อกี้น่ะยาวเต็มสะพานเลยจ้ะแต่ว่าสาวอำเภอเพ็ญบ่ได้ถ่ายคนหลายคักเลยถ่ายบ่ได้คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะทุกคนบ่ได้ถ่ายมื้อสองสามมื้อแล้วถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่ง
Men
ไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปใหม่บ๊ายบาย
når du
Nei, det.